สวัสดีครับ FC ระหว่างรอทีมงานลงคลิปเนาะ ผมก็จะมาตัดไม้ไผ่รอนะ FC ว่าบางคนก็เน็ตช้านะ FC เดี๋ยวผมจะมาตัดไม้ไผ่รอเลยเนาะ ก็ขออนุญาตนะพ่อของน้องๆเนาะนะครับ ตัดไม้ไผ่นะ FC ตัดไม้ไผ่รอ อุ้ย ทำไมไอ้นั้นมันขยับเองได้อะ เดี๋ยวต้องมีการขอพ่อของน้องๆด้วยแหละนะ FC ขออนุญาตเด้อคุณพ่อนะครับ ถ้าพ่อของเด็กๆดูอยู่นะ ก็ผมขออนุญาตเอาไม้ไผ่ของพ่อเนาะ มาตัดทำเป็นไวเมดเพื่อนะทำห้องครัวให้กับลูกๆของคุณพ่อ อย่าตื่นอย่าท้วงเด้อนะครับ โอ้ ไม้นี่มันจะใหญ่เกินไปปะวะ โอ้ มีแต่ไม้ลำใหญ่ๆเลย อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่อยู่ด้านหลังนะ FC เป็นไม้ไผ่อยู่ด้านหลัง ห้องน้ำของเด็กๆนี่เอง ตัดเอาไปทำไวเมด FC นี่นะท่านผู้ชม ได้สองท่อนแล้วเนาะ ได้สองต้นแล้วนะสิ
มีพาไปขึ้นรถไฟแย่แย่แย่ โอ้
นี่ประมาณสักสี่ห้าท่อนก็พอแล้วเนาะ
พอแล้ว เดี๋ยว
นี่สิ
แป๊บนึง
ไป นี่ FC ก็ตัดไม้ไผ่นะพี่น้อง
ผ่าไม้ไผ่ถูกต้องครับ FC
หอมแมงแคงมากเลยพี่น้อง พอในต้นไผ่เนี่ยมันจะมีแมงแคง อันนี้สามารถเอาไปให้วัว กินได้นะพี่น้อง ในส่วนใบของมัน โอ้ เหนื่อยเลย เพื่อนๆก็ปูไอเมดอยู่ด้านโน้นนะพี่ ผมเป็นแผนกตัดนะฮะ เฮ้ยใช่เปล่า มันเห็นหรือเปล่า <laughs> ผมนี่แหละเห็น <laughs> ล่าสุดจะเห็นกระต่ายแถวนี้หรือเปล่าวะ อ่ะกัปตันไปเลย เดี๋ยวให้กัปตันลากไปนะตี
ไม่พายเป็นเหรอ
พอแล้วบ่ มันตัด พี่บ่าวบอกว่าพอแล้วพี่น้อง เดี๋ยว แต่ต้นสุดท้ายก่อนเพราะตัดแล้วนะ FC ไหนๆก็ตัดแล้วเอาเลย
ขอไปคิดกัน
มันตัดมาแล้วอ่ะ ต้นสุดท้ายแล้ว FC พี่บ่าวส่งสารมาว่าพอแล้วนะ โอเคครับ FC โอ้ลำใหญ่เนี่ยมันได้เยอะเนาะ
ทำเป็นตุ่มไม่ได้
โอ้ต้นใหญ่นี่มันโอเคอยู่เนาะ
ได้บ้างป่ะ ไอ้ตัดนี่ แต่ว่าจะทำงานทำไง
โอเคนะ FC โอ้ ไม้ไผ่3ต้นพอเลยเนาะ
มีด
นี่ โอเคเดี๋ยวผม พักลงคลิปก่อนนะสลับกัน โอ้พี่ก็ฝีมือขั้นเทพเนี่ยใส่ถุงมือเปล่า
โอ้ผม ตามลูกพี่ผม
ไม่ใส่ถุงมือบ่
ลูกพี่ผม
มันบาดมือเด้
ตอนผมตอนประมาณ2 ขวบอ่ะ
2 ขวบเลยเหรอ โอ้
เพราะลูกพี่ผมก็เป็นตอนขวบนึง
เหรอ
ผ่าไม้ไผ่
FC ไม้ไผ่ใน FC ใช้ประมาณ 3-4 ต้นเนาะ ประมาณ3ต้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นต้นใหญ่แล้วมันได้เยอะนะ FC นะ จริงๆถ้าเป็นไม้ต้นใหญ่นะจบเลยเนาะต้นเดียวเนาะ
ใช่
อันนี้เราใช้ไม้ไผ่ FC ถ้าเป็น ไผ่อะไรนะต้นใหญ่ๆนะ จบเลยต้นเดียว โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ